ยายแต้วครัวคำโตโตสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาทำวุ้นไข่ใบเตย กลิ่นหอมๆรสชาติอร่อยๆกันนะคะ อันดับแรกเลยก็มาแช่ผงวุ้นก่อน ปริมาณของผงวุ้นที่ใช้ 2 ช้อนชา และก็น้ำเปล่า 500 ml คนให้ผงวุ้นจมน้ำจากนั้นก็พักไว้ก่อน 10 นาทีค่ะ ในระหว่างนี้ก็มาปั่นน้ำใบเตยต่อ ใบเตยจะใช้ที่ 5 ใบ น้ำเปล่าก็ 250 ml หรือว่า 1 ถ้วยตวง ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ จากนั้นก็นำไปกรอง ปริมาณของน้ำใบเตยจริงๆแล้วใช้แค่ 1 กระบวย และส่วนผสมอื่นๆก็จะมีไข่ไก่ 1 ฟอง น้ำตาลทราย 80 กรัม หรือว่าความหวานแล้วแต่ชอบ แล้วก็พิมพ์ทำขนมรูปทรงต่างๆตามที่เรามี และก่อนที่จะนำวุ้นขึ้นไปต้มก็มาตีไข่ก่อน ก่อนจะนำวุ้นลงหม้อก็อย่าลืมคนก่อนนะคะ เพราะว่าวุ้นนอนก้น แล้วนำหม้อวุ้นขึ้นตั้งไฟเปิดไฟกลางคนไปเรื่อยๆนะคะ อย่าหยุดคน คนเบาๆอย่าให้น้ำวุ้นกระชอกโดนข้างหม้อเดี๋ยวจะเกิดกลิ่นไหม้ได้ค่ะ พอเดือดก็ปล่อยให้เดือดประมาณ 3-4 นาที แล้วเติมน้ำตาลลงไปตามด้วยเกลือป่นตัดรสหวานนิดนึงค่ะ คนให้น้ำตาลละลายแล้วรอให้เดือดอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นก็ค่อยๆทยอยเติมไข่ลงไปขณะที่เติมก็อย่าลืมคนด้วยนะคะ แล้วคนต่ออีกประมาณ 1-2 นาทีหรือให้ไข่สุก และขั้นตอนสุดท้ายก็เติมน้ำใบเตยลงไป 1 กระบวย หรือความเข้มของสีก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ จากนั้นก็ปิดไฟทันที อย่าต้มนานเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเม็ดใบเตยจะจับกันเป็นเม็ดเล็กๆ จะทำให้ไม่น่าทานค่ะ เสร็จแล้วตักใส่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้ จากนั้นก็รอปล่อยให้วุ้นเซตตัว ใช้เวลาก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงค่ะ และพอวุ้นเซตตัวดีแล้วก็แกะออกจากพิมพ์ ถ้าหากท่านไหนใช้พิมพ์อลูมิเนียมรูปดอกไม้วิธีแกะก็แบบนี้เลยนะคะ กดนิ้วมือลงไปที่ข้างพิมพ์ แล้วดึงวุ้นออกมาเล็กน้อย วุ้นก็จะหลุดออกมาแบบง่ายๆแล้วค่ะ เท่านี้เราก็จะได้วุ้นไข่ใบเตยรสชาติอร่อยๆทำง่ายๆแล้วนะคะ สีก็สวยมากๆด้วยค่ะ ค่ะสูตรขนมอร่อยๆแบบนี้บายยายแต้วครัวคำโตโตขอบคุณที่ดูจนจบคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ